โอ้
เดินไวกว่านะ <laughs> มีการเดินผวนไปวู้คือสูงแต่อีหล่าเงยหน้ามองหน่อยอะ
อ้าว ใครใครใคร
มารู้
ไปแม่ไปหากินหัวหน้าโอ้โรงทานครับมาหากินโรงทาน
อุ้ยนี่ไงดอกบัวใช่ของใช่ของตะหนุ่มหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
ดอกบัว
อ๋อเชื่อตาแล้วครับ
น่ะข้าวเหนียวแซ่บบ่น่ะ
กลิ่นแบบ
อร่อยมากหอมชื่นใจ
อูมามิ
กินอะไร
กลิ่นทุเรียน
ผู้ใดมีกระบุญบ่มากัน
ดูเดี๋ยว ไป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 หากินเนี่ย
กลิ่นแบบอูมามิ
ไปกินยังดีฮะฮะ เดี๋ยวถุงมาห่อวะ
เจ้าลงไกลๆอย่ามาไกล
อันนี้อะไรนี่ สุกี้ป่ะ
ใช่ซุกี้
นี่แหละสิ่งที่เรากินได้
ไปไหม
ร้านหมูกระทะ
ลุยลุย
แซ่บ บ้าค่ะ เราจะกินให้ครบทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้กลิ่นทุเรียนก็คือกลบทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs>
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุเรียนอะไรนะ ที่มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน ไปเรากินอะไรดี สุกี้ไหม
เขาเปิดหรือยังอันนี้เขาเปิดหรือยัง
นี่ไงเปิดแล้วนะ หรือเปล่า
ยัง
เอาเหรอขาดนี่ยัง
ค่ะยังยังไม่ได้ถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายถ่ายรูปอยู่แต่
อ๋อที่เรามายืนนี่เรายืนรอใช่ไหมเนี่ย
ยืนรอ
อ๋อ
อันนี้แม่เพิ่นรอพระก่อนบ่
เออ
อืม
พระยังไม่ได้มาเราต้องรอ
เอาไปหากินแม่มายืนกอดเอิกอยู่
ลงทาน
แต่แบบ
ลงทานอันนั้น
ใส่เอาถุงมาห่อวะเนี่ย
ถึงขาเราจะเจ็บ แต่ปากเรายังมีแฮง
เนี่ยก็ยังว่าไม่ดีแค่ปากว่ะ
นั่นไงแม่ได้ทุเรียนนั่นไป
แซ่บป่ะครับ
อันละร้อยสองร้อย
พูดนะ
เขาก็บ่เฮ็ด ปีนั้น ปีปีนั้น เออไอติมนี่กันออกสามร้อยสี่ร้อยก็เลยเอา
ให้กลับเอากระสอบมาห่อบ่ครับเนี่ย ฮะ
อาจจะต้องได้กลับ
ปีนี้ ก็เลยเออ
มากิน โรงทานอยู่วัดครับ
ไม่ว่า
จักจักหน่อยก็กลับบ้านไปเอากระสอบมาห่อกลับบ้านพร้อมกินกินบ่พอทั้งกินทั้งทั้งห่อเนาะ
หยังมาเสร็จ
แม่นะคะ อิ่มแล้วก็ห่อค่ะ
บ้านได้อิ่มแล้วหอก่อน
<laughs>
มองพ่อใหญ่แหลน พ่อใหญ่แหล่แล้วว่ากินเด้อ
ใส่
อะไร
ได้ยังอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
บัดยามมาก็ยังเอากระตาเปล่ามามาคือยามกลับก็เต็มเลยฮะ ใส่ โอ้คุ้มแล้วคุ้มแล้ว คนน่ะ โอ้โอ้
สองตะกร้าคุณเด้
โอ้คนน่ะคนน่ะอีกอันหนึ่งคนน่ะ
ธรรมดา
คนละอันเลยวะโอ้
สองตะกร้าคุณเด
บ่ธรร้มดาบ่ธรรมดา
เป็นกระบวนการ
ไม่อยู่บ้านคนเยอะเราเอาไปเผื่อแผ่ครอบครัวที่บ้าน
อ๋อ เบิ่งครับพุ่นน่ะ
ที่จริงเราก็ไม่ได้เห็นแกกินเท่าไหร่หรอก
ใช่เปล่าไม่เห็นแกกินอะไรเลยพุ่นน่ะเต็ม
ก็เผื่อคนอื่นไงเราไม่ไม่ได้อยากเห็นแก่ตัว
กระตาย อ๋อ ไอ้กินได้ประมาณสองเดือนแล้วมั้งนี่สอง <chuckles> อ้าว ไสไป คือบ่ได้ไป โว้ ได้เงินยี่สิบบาท เดี๋ยวไปเอากระสอบบ่ ไปเอากระสอบมาใส่อีกบ่
อันนี้ไว้ไปเอากระสอบมาใส่ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปเอากระสอบเนาะ
ยัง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 ไม่หมด
อ๋อ เบิ่งครับ เต็มไอ้กะต่าเลยพู้นน่ะ ไปเอาหยังอีก
นะ
ไปเอาหยังอีก
เหลือไอติม
เออ เดี๋ยวเอาไปเทไว้รถก่อนไป เอาไปเทไว้รถแล้วมาเอาอีกไป <chuckles> พู้น
เหลืออยู่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่
อืม
ของเก่า
<chuckles>
ของเก่ายังเต็มตะกร้าอยู่นะ
เออ
แมวไม่อีกเหรอคะ นี่แม่ด้วยมัน
อ้าวมาอีกแล้ว
สุกี้
โอ้
อ่ะใส่กระตาไผ่นี่ใส่นะนี่
เป็นทั้งเป็นทั้งครอบครัว
ใส่นะนี่ไปใส่
กินให้หมดเด้อ กินให้หมดเด้อ
ของกินมีหน่อย
อ่าโอเค มีหน่อยแม่บอกว่าของกินมีหน่อยนะ
พู้นน่ะ
ปิดไว้ก่อน
ฮ้อย ๆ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 
มันจะปิดไม่อยู่แล้วเด้
โอ้โฮ มันล้นกะต่าเลยนะ
มันจะปิดไม่อยู่แล้ว
มันล้นแล้ว
นี่ ยังมีอันนี้
อะไรนะ
บะหมี่
อืม โอ้ คุ้มแล้วนะมื้อนี้ คุ้มแล้ว คุ้มบ่
คือคือไม่ต้องเฮ็ดข้าวแลงค่ะ
<chuckles>
จบสุดยอดอีหลีครอบครัวนี่